ชวนมาเดินออกกำลังกายในแดดเช้าวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลย และที่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสุขภาพที่ดีเนี่ย มันแทบไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ เพราะเราก็มีทรัพยากรดีๆมากมายในโลกของเราไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นก็น้อยด้วย แล้วก็การที่เราได้ออกมาสูดออกซิเจนเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราสดชื่น เพราะปกติทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกับการนั่งอยู่หน้าจอใช่ไหมคะ เราเคลื่อนไหวน้อยมากๆ แต่จริงๆร่างกายของเราเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ ให้เคลื่อนไหวนะคะ แต่จิตของเราเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้มันสงบนิ่ง เพราะจิตเดิมแท้ของเราเป็นจิตที่ว่างนะคะ เป็นจิตที่นิ่ง แต่ทุกวันนี้คนเรา ใช้ชีวิตในโลกที่มันวุ่นวายทำให้จิตของเราวุ่นวาย มันก็เลยสลับกันนะคะ การออกมาเดินตอนเช้าเนี่ยมันช่วยมากๆเลย เพราะว่า นอกจาก จะได้ทำ mindfulness นะคะ ปกติเวลาที่ไม่ได้ออกมา คือเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่เวลาน้อยใช่ไหม เราก็ต้องพยายามเอาทุกอย่างมาไว้ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ก็คือทั้งฝึกสติ ฝึกสมาธิ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็คือร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราจะต้องดูแลด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มันเป็นฐานของเราอะถ้า foundation ของเราไม่แข็งแรงอะ เราก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากจะชวน ทุกๆคนมา เดินกันนะคะ แล้วก็ ด้วยวัยของเราอะ ไม่ได้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ บางคนก็อาจจะยังแข็งแรงที่จะวิ่งได้ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการเดินเดินเร็ว หรือว่าการได้อยู่ในอากาศข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ขอให้เราได้เคลื่อนไหวทำอะไรก็ได้ทำเล็กๆน้อยๆก็ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ทำอะไรที่มันแบบเยอะนะคะออกกำลังกายเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าคิดอย่างนั้นอ่ะมันก็จะท้อแล้วใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าเราหันกลับมาคิดว่าเราอยากจะเริ่มฝึกวินัย เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็จะได้อยู่ดูแลลูกเป็นนานๆนะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้วันละ1นาที2นาที3นาทีเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นพ่อแม่หัวแถวไปด้วยกันนะคะ